สร้างองค์พ่อปู่วิรูปักโขนาคราชนะคะครูก็เป็นต้นในการสร้างพ่อปู่ที่วัดเขาลังพัฒนาซึ่งครูไม่ได้คิดที่จะสร้างนะคะพระอาจารย์แดงท่านฝัน แล้วท่านนิมิตเห็นพญานาค นะคะเป็นพ่อปู่วิรูปักโขแล้วท่านอ่ะก็รีบบอกครูเลยว่าต้องเป็นครูพี่พรนะเป็นคนสร้าง เหมือนท่านอ่ะฝันแล้วพ่อปู่ค่ะบอกในฝันนะคะ ทีนี้ใช่ค่ะพี่นงนะคะทีนี้ค่ะ ท่านก็บอกมาบอกเราเราบอกได้ค่ะพระอาจารย์เราก็สร้างเลยเราก็พระอาจารย์บอกว่างั้นสร้างเลยนะค่ะพระอาจารย์เสร็จแล้วพี่ลุงก็ได้พี่ลุงกับพี่ป่านเนาะก็ได้เป็นเสาหลักเมืองที่ให้พ่อปู่อะค่ะได้เลื้อยนะคะได้ เป็นเสาหลักเมืองทีนี้พอครูสร้างทุกคน ปกติท่านน่ะจะเป็นสีทอง ทายังไงก็ไม่ติด นะคะสีทองทายังไงก็ไม่ติด ทาแล้วก็ไม่เป็นสีทองทาแล้วก็จะไปกลายเป็นสีดำทาแล้วก็จะไปเป็นสีน้ำตาลสีดำอยู่แบบนี้ค่ะจนแล้วฝนก็ตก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 ไม่หยุด พระอาจารย์แดงก็ไม่หยุดที่จะให้ทำให้ทาให้ทำให้ทาค่ะ จนในที่สุดอะค่ะพระอาจารย์แดงก็คงไปนั่งนะคะ เป็นเจ้าภาพเสาหลักเมืองสาธุนะคะเสร็จแล้วพระอาจารย์แดงก็ เลยคุยกับช่างว่าต้องเป็นสีดำทั้งที่ช่างบอกว่าแต่ว่าพ่อปู่วิรูปักโขสีทองนะพระอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรสีดำเพราะท่านมาจากดิน คน ท่านมาจากดินท่านจึงตัวท่านเลยเปื้อนดินเปื้อนโคลนมาท่านจึงเป็นสีดำนิน ขนลุกไหมคะทุกคน ครูก็ได้สร้างพ่อปู่วิรูปักโขนาคราชนะคะเป็นต้นบุญ เริ่มสร้างพ่อปู่วิรูปักโขนะคะไว้ที่วัดเขาลังพัฒนาจังหวัดลพบุรีใครมีโอกาสได้ไปกราบสักการะเวลาไปนะคะทุกคนให้รูปพ่อครูไปเมื่อไหร่ร้องไห้ทุกทีก็เจ้างองแงเหมือนเด็กไปเห็นพ่อ ลูบหางลูบตั้งแต่ตัวลูบไปถึงหางเสร็จแล้วให้เอามือไปจับที่ดินนะคะเพราะที่พื้นดินนั้นนะคะศักดิ์สิทธิ์มากไปจับที่ดินไปภาวนาขอพ่อเลยอยากสำเร็จเรื่องไหนแล้วจะได้มากราบพ่อไม่ต้องบนบานศาลกล่าวค่ะอย่าไปบนบานศาลกล่าวไปขอเลยค่ะ ให้พ่อเมตตาเปิดทางให้ลูกได้สำเร็จในหน้าที่การงานให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปอธิษฐานจิตขอที่ดินเลยที่ดินที่พ่อเลื้อยขึ้นมานะคะทุกคนหลังจากลูบหางท่านเสร็จเอามือไปจับที่ดินแล้วอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะทำอาชีพอะไรมาขอให้ปู่เมตตา ให้กับเราทุกคนอันนี้ครูก็ได้มาจากรายการ ที่คุณบ๊วยเขาไปทำนะคะที่มาขอตรงนี้แบบนี้ค่ะครูก็ได้ดูรายการสารพันมูนะคะแล้วครูก็ไปทำไปเลยนะคะเนี่ยไปตอนที่ไปสร้าง เท้าอะไรนะคะ องค์เศรษฐีอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะครูก็ไปทำทุกคนมันเป็นของมันเองขนลุกขึ้นแบบสู้สู้สู้นี่แหละคือสิ่งที่เราไม่สามารถบังคับได้อย่าลุกอย่าลุกขนอย่าลุกอย่าลุกเวอร์ละเวอร์ละแล้วลุกทำไมมันบังคับไม่ได้อย่าไปว่ามันเวลามันจะลุกเวลามันจะร้องน้ำตามันจะไหลมันบังคับไม่ได้ทุกคนเมื่อก่อนอ่ะครูอ่ะเห็นคนอื่นอ่ะโอ๊ยขนลุก โอ๊ยน้ำตาไหลโอ๊ยปิติเอาตรงครูมอง อะไรวะ กูไม่เห็นเป็นอะไรสักอย่างเลย ขนลุกอะไร เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ ขนลุกอะไรปิติยังไงร้องก็ไม่ร้องไม่ร้องไม่มีน้ำตาไม่มีทุกคนไม่มีเลยไม่เป็น อันนี้พูดเรื่องจริง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตนะคะมันบริสุทธิ์แล้วเมื่อจิตอะค่ะมันไม่ได้ไปแบบขัดแย้งหรืออะไรมันปล่อยจิตตามสบายอะค่ะแล้วไปอธิษฐานจิตผ่านรูปปู่ ขอให้สักครั้งหนึ่งได้ไปกราบไหว้ปู่ไปขอพรปู่ด้วยตัวเองอธิษฐานจิตไปเลยค่ะขอพรขอความปรารถนานะคะว่าให้เราอยู่นู้นนี้สุขภาพดีอะไรก็ว่าไปแล้วอธิษฐานจิตถึงปู่ลองดูค่ะทุกคนครูก็เริ่มจากการลองมูมาก่อน นะคะมูไม่เป็นบอกก่อนนะคะว่ามูไม่เป็นต้องชัดเจนแต่ทุกวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามูด็อกเตอร์นะคะเมื่อก่อนมูอนุบาลผลลัพธ์ด็อกเตอร์ตอนนี้มูด็อกเตอร์ผลลัพธ์ก็ยิ่ง double doctor ไปอีกนะคะขอบคุณพี่บีมากค่ะ Facebook อันนี้นะคะเดี๋ยวครูไปลงให้นะคะแล้วก็ลองไปอธิษฐานจิตดูขอปรารถนาผ่านรูปนะคะความปรารถนาของคุณขอผ่านรูป แล้วคุณได้แล้วก็อย่าลืมความปรารถนานั้นนะคะไม่ใช่ไปบนบานนะคะอย่าไปบนบาน